แม้ว่าเย่เชนจะมั่นใจแต่ยินเซี่ยวยังก็รู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อยในใจ และเขาก็ไม่ได้ที่จะถามเย่เชน ท่านคุณจะทำอย่างไรกับเรื่องของซองยาน ความแข็งแกร่งของเธอนั้นอย่างรู้ไม่ได้หากนายต้องการเธอสามารถจัดระเบียบพี่น้องที่แข็งแกร่งที่สุดในเซี่ยวกาวาวรีกาดและลงโทษเธอเป็นกลุ่ม เย่เฉินกล่าวว่าเนื่องจากเธอเป็นระดับสูงของคฤหาสน์ผู้ว่าการกองทัพขวา เธอจึงยังมีประโยชน์สำหรับฉัน และเธอไม่สามารถฆ่าเธอได้ หลังจากนั้นเย่เชนก็พูดอีกครั้ง โครงสร้างองค์กรภายในของเซี่ยวกาวาวรีกาดของคุณคืออะไร หยินเสี่ยวหยางกล่าวว่า กองทหารม้าเสี่ยวแบ่งออกเป็น3กองพัน 9ธงและ27ทีมและทั้ง3กองพันแต่ละกองพันมีครัวเรือนหลัก 1,000 ครัวเรือนและรอง 1,000 ครัวเรือน และแต่ละธงมีหัวหน้าธงและรองหัวหน้าธง และแต่ละทีมมีกัปตันและรองกัปตัน จากนั้นหยินเสี่ยวหยางกล่าวต่อว่าในบรรดา3กองพันกองพันแรกเป็นเหมืองแร่หลักกองพันที่2เป็นการผลิตหลักและกองพันที่3คือโลจิสติกและการรักษาความปลอดภัย เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าคุณรวบรวมหัวหน้าของ3กองพันและธงทั้ง9ฉันจะไปพบกับเรื่องซองแกงสักครู่และหลังจากตั้งถิ่นฐานกับเธอแล้วฉันจะพาเธอไปพบคุณด้วยกัน หยินเสี่ยวหยางรีบถามว่านายไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพี่น้องคนต่อไปและทุกคนหรือไม่ ไม่คุณไม่ทำเย่เฉินพูดอย่างเฉยเมยความแข็งแกร่งของเทอดีอย่างแน่นอนแต่สำหรับฉันมันไม่ใช่ภัยคุกคามหยินเสี่ยวหยางกำมือเป็นกำปั้นและพูดด้วยความเคารพที่นี่มีคนขึ้นและลงมากกว่า 10,000 คนและทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายเย่เฉินโค้งคำนับเล็กน้อยแล้วพูดว่าขับรถไปที่อาคารสำนักงานของคุณใช่ หยินเสี่ยวหยางตกลงที่จะลงมาและขับรถกลับทันทีเมื่อรถมาถึงชั้นล่างของอาคารสำนักงานเย่เชนแยกพื้นที่ในรถด้วยออร่าของเขาและพูดกับยินเซี่ยวยังคุณเรียกพวกเขาไปที่ห้องประชุมเพื่อรวมตัวกันแต่อย่าบอกอะไรเกี่ยวกับฉันก่อนที่ฉันจะปรากฏตัวยินเสี่ยวหยางพูดทันทีฉันเข้าใจ หลังจากนั้นเขาก็พูดกับเย่เชนท่านฉันจะพาคุณไปดูซองยันคนนั้นก่อน เย่เชนโบกมือไม่จำเป็นฉันรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนด้วยเหตุนี้เย่เชนจึงถอนออร่าของเขาผลักประตูและลงจากรถ ในเวลานี้มีนักขี่ม้าไม่มากนักในอาคารสำนักงานและเนื่องจากการผลิตแบบไม่หยุดนิ่งตลอด 24 ชั่วโมงยกเว้นไม่กี่คนที่พักผ่อนในบริเวณหอพักส่วนที่เหลือส่วนใหญ่อยู่ในแนวหน้าของงานและมีเพียงไม่กี่คนที่รับผิดชอบที่สแตนบายในสำนักงานของตนเอง ซ่งอยู่ในสำนักงานบนชั้น 5 ในเวลานี้สำนักงานของเธอแบ่งออกเป็น2ห้องแต่ละห้องมีขนาดเกือบ100 ตารางเมตรและการตกแต่งก็หรูหรามากเช่นกันห้องด้านนอกส่วนใหญ่เป็นสำนักงานและพื้นที่สำหรับแขกและห้องด้านในเป็นสถานที่สำหรับอยู่อาศัย พักผ่อนและฝึกสมาธิและยังมีห้องสุขาและห้องน้ำครบครัน เดิมทีสำนักงานนี้จัดทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับทูตพิเศษ และทุกครั้งที่ทูตมาเขาจะอยู่ที่นี่ 2-3 วันและเป็นห้องที่ดีที่สุดในดุกไมนิ่งทั้งหมดดังนั้นยินเซี่ยวยังจึงจัดซองยันชีที่นี่โดยธรรมชาติชื่อจริงของซองยันชีคือซองรูซึ่งเพิ่งอายุครบ 24 ปีในปีนี้และเป็นพระรูปองค์แรกของตระกูลซ่งในรอบหลายร้อยปีและเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตระกูลซ่งในรอบหลายร้อยปี ชะตากรรมของตระกูลซ่งผูกพันกับตระกูลอูมาหลายร้อยปีแล้วพรและความโชคร้ายก็ขึ้นอยู่กับกันแอละกัน ในตอนแรกพวกเขามีลูกสาวแต่งงานกับตระกูล WU และสร้างทายาทให้กับตระกูล WU แต่ต่อมาราชวงศ์ชิงก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและตระกูล WU ก็มีความลับมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้น WU เฟยันจึงขอให้ตระกูล WU พัฒนาครอบครัวที่แต่งงานแล้วให้เป็นตระกูลหลักประกันเพื่อให้สามารถผูกพันกับตระกูล WU ได้อย่างถาวร วิธีการผูกมัดตระกูลหลักประกันเหล่านี้ของ WU เฟยันนั้นตรงไปตรงมามากนั่นคือการวางยาพิษ ตราบใดที่ตระกูลหลักประกันผูกพันกับตระกูล WU อย่างซื่อสัตย์พวกเขาก็สามารถหายาแก้พิษได้อย่างต่อเนื่อง และในขณะเดียวกันก็สามารถรับเงิน อำนาจและสถานะได้แต่ถ้าพวกเขากล้าไม่เชื่อฟังตระกูล WU วิธีเดียวที่จะจบลงคือการกวาดล้างตระกูลและเหตุผลที่ WU เฟยันต้องการผูกมัดครอบครัวหลักประกันเหล่านี้ก็เพราะเมื่ออายุขัยของเธอนานขึ้นเรื่อยๆตระกูล WU ก็มีความลับมากขึ้นเรื่อยๆและตระกูล WU ในอนาคตจะไม่เหมาะกับการแต่งงานกับครอบครัวอื่นจากภายนอกมากขึ้นเรื่อยๆและตระกูล WU เป็นตระกูลหญิงสาวของ WU เฟยันและ WU เฟยันไม่สามารถปล่อยให้ทูตของตระกูล WU ได้รับผลกระทบดังนั้นเธอจึงสั่งให้ตระกูล WU พัฒนาตระกูลด้านข้างหลายตระกูลเช่นตระกูลซ่งให้เป็นเครื่องจักรเพาะพันธุ์ของตระกูล WU ตามข้อกำหนดของ WU เฟยันเด็กผู้หญิงของตระกูล WU ไม่ได้รับอนุญาตให้แต่งงานไปตลอดชีวิตและพวกเขาต้องรับใช้ตระกูล WU ไปตลอดชีวิตและเด็กผู้ชายของตระกูล WU สามารถแต่งงานกับเด็กผู้หญิงที่เหมาะสมจากตระกูลด้านข้างเท่านั้น เป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วที่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตระกูลซ่งคือการส่งเด็กผู้หญิงในวัยที่เหมาะสมไปยังตระกูลอูเพื่อแต่งงานกับทายาทของตระกูลอูอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากทั้งสองตระกูลได้ทวีคูณพร้อมกันมาหลายร้อยปีแผนผังยีนจึงแตกแขนงออกไปแล้วดังนั้นความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างทายาทที่เกิดจากตระกูลซ่งกับผู้หญิงภายนอกและลูกหลานของตระกูลอูจึงเล็กน้อยมานานแล้วซึ่งอยู่ไกลเกินขอบเขตของญาติสนิทเพื่อให้แน่ใจว่ายีนของตระกูลอูจะดำเนินต่อไปตามปกติเพื่อให้แน่ใจว่าตระกูลอูมีเด็กผู้หญิงที่ดีทางพันธุกรรมผู้ชายของตระกูลซ่งจำเป็นต้องหาผู้หญิงจีนที่ยอดเยี่ยมในโลกภายนอกเพื่อแต่งงานและให้กำเนิดลูกหลานผู้ชายในตระกูลซ่งมักจะเป็นคนขี้เหนียวระดับท็อป พวกเขาจะใช้ตัวตนปลอมเพื่อตกหลุมรักผู้หญิงที่เหมาะสมในโลกภายนอกพูดคุยเกี่ยวกับการแต่งงานและวันหนึ่งหลังจากที่อีกฝ่ายให้กำเนิดลูกให้พวกเขาพวกเขาจะพาเด็กไปหายตัวไปจากโลก ถ้าเป็นเด็กผู้ชายให้นำกลับมาฝึกฝนให้เป็นคนรุ่นใหม่ของตระกูลซ่ง หากเธอเป็นผู้หญิงเธอจะได้รับการปลูกฝังอย่างสมบูรณ์ตามความชอบของตระกูล WU หากเธอสามารถได้รับการคัดเลือกจากตระกูล WU และแต่งงานกับผู้ชายที่มีสถานะสูงในตระกูล WU เมื่อเธอโตเป็นผู้ใหญ่เธอจะสามารถนำความมั่งคั่งและโอกาสมาสู่ครอบครัวของพวกเขาได้มากขึ้นหากเธอไม่สามารถเลือกโดยผู้ชายที่มีสถานะสูงในตระกูล WU เธอจะแต่งงานกับลูกหลานชายเหล่านั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งไม่มีคุณค่าหรือแม้กระทั่งถูกดูหมิ่นในตระกูล WU ท้ายที่สุดแม้ว่ามันจะเป็นการสูญเสียของผู้ชายของตระกูล WU แต่ก็ยังเป็นตระกูล WU และตระกูลอูไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาต่อสู้ในฐานะคนโสดไปตลอดชีวิตแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีรายได้แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ต้องมีครอบครัวมีลูกหลานและให้คำอธิบายกับพ่อแม่และแม้แต่ปู่ย่าตายายของเขาและเพื่อรักษาความลับของตระกูล WU พวกเขาสามารถแต่งงานกับผู้หญิงในตระกูลด้านข้างเท่านั้นดังนั้นในครอบครัวหลักประกันเช่นตระกูลซ่งเกือบ 80% ของผู้หญิงที่แต่งงานได้จะถูกเลือกโดยตระกูลอูเนื่องจากความแข็งแกร่งของทั้งสองตระกูลมีความเหลื่อมล้ำอย่างมากเด็กผู้หญิงที่แต่งงานกับตระกูล WU แทบไม่มีสถานะเลยเป็นเรื่องปกติที่สามีดูหมิ่นและเป็นเรื่องปกติที่จะถูกทำผิดและแม้ว่าจะร้ายแรงพวกเขาก็จะถูกสามีฆ่าแต่ถึงกระนั้นครอบครัวของแม่ก็ไม่กล้ามีข้อสงสัยและความไม่พอใจใดๆท้ายที่สุดเลือดชีวิตของพวกเขาล้วนอยู่ในมือของตระกูลอู และเด็กผู้หญิงที่โชคดีพอที่ไม่ได้รับเลือกจากตระกูล WU ตระกูลซ่งจะไม่ยอมให้พวกเขาออกจากครอบครัวและแต่งงานและเริ่มต้นครอบครัวเพราะพวกเขาต้องอยู่ในตระกูลซ่งปกป้องความลับของตระกูลซ่งและตระกูลอูเป็นเวลาหลายร้อยปีและเป็นเครื่องมือตลอดชีวิตที่เหลือ ซองรูเป็นพระสงฆ์เพียงคนเดียวในตระกูลซ่งมาหลายร้อยปีและอาจกล่าวได้ว่าเธอเป็นคนเดียวที่เคยออกมาจากตระกูลหลักประกันทั้งหมดรวมกันดังนั้นสิ่งที่เธอแบกรับคือความหวังของตระกูลซ่งทั้งหมดและซองรูรู้ว่า Breaking King Society และความแข็งแกร่งของลอร์ดอังกฤษควบคู่ไปกับอิทธิพลของครอบครัวเธอไม่กล้าไม่เชื่อฟัง Breaking King เลยรู้เพียงว่าถ้าเธอต้องการเปลี่ยนชะตากรรมของครอบครัวมีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งของเธออย่างต่อเนื่องและปล่อยให้ตัวเองมีบทบาทสำคัญมากขึ้นใน Breaking King Society อย่างต่อเนื่องเมื่อความแข็งแกร่งของเขาสามารถเข้าสู่สายตาของลอร์ดอังกฤษตระกูลซ่งจะสามารถได้รับการปฏิบัติพิเศษมากขึ้นได้อย่างแน่นอนสักวันหนึ่งจะมีโอกาสหลบหนีจากชะตากรรมของเครื่องจักรการเจริญพันธุ์จากภาระที่หนักหน่วงนี้ซองยูรูมีความกังวลอย่างจริงใจเกี่ยวกับการทำลายราชวงศ์ชิงและตั้งตารอที่จะมีโอกาสมากขึ้นในการบริจาคบุญเพื่อสะสมทุนให้กับตัวเองมากขึ้น คราวนี้คฤหาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถปล่อยให้เธออยู่คนเดียวเพื่อรับผิดชอบงานแลกเปลี่ยนเลือดของทั้งสถานีซึ่งถือได้ว่าเป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจในตัวเธอมากขึ้นและเธอก็แอบคิดในใจว่าตราบใดที่ฉันไม่มีข้อผิดพลาดในภารกิจนี้และทำภารกิจให้สำเร็จและตรงเวลาคฤหาสน์ของผู้ว่าราชการจังหวัดจะมอบงานที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตและในเวลานั้นมันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับฉันซองรู้ที่จะมีส่วนร่วม เมื่อซองรู้กำลังตั้งตารออนาคตในใจทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูซึ่งรบกวนความคิดที่มีความหวังของเธอ เธอกลับมามีสติและถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาด้วยความขยะแขยงว่าเกิดอะไรขึ้นนอกประตูเย่เชนพูดว่าซองยันชีผู้บัญชาการปล่อยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาส่งคำพูดส่งต่อคำ ซ่งรูอยู่พูดอย่างดูถูกเขาเป็นแค่ผู้บัญชาการและเขาไม่ได้มาหาฉันด้วยตนเองถ้าเขามีอะไรแต่เขายังส่งคนไปส่งข่าวช่างเป็นชั้นวางอย่างเป็นทางการที่ยิ่งใหญ่ เย่เฉินรีบพูดว่ากลับไปที่ราชวงศ์ซ่งมีปัญหาบางอย่างกับสินค้าและอาจแล้วเสร็จไม่ทันเวลาผู้บัญชาการหญิงไม่กล้าล่าช้าและเรียกครัวเรือนและหัวหน้าธงทั้งหมดหลายพันครัวเรือนและพวกเขากำลังศึกษามาตรการตอบโต้และพวกเขาไม่กล้าใช้เวลาในการชะลอความคืบหน้าดังนั้นพวกเขาจึงปล่อยให้ผู้ใต้บังคับบัญชารายงานให้คุณทราบ คุณพูดอะไร ทันทีที่เธอได้ยินเย่เชนพูดว่ามีปัญหากับสินค้าและส่งผลต่อความคืบหน้าซองยูรูก็โกรธทันทีทันทีที่จิตใจของเธอเคลื่อนไหวออร่าของเธอรู้สึกได้ว่าหยินเสี่ยวหยางอยู่ในอาคารสำนักงานนี้จริงๆและผู้นำหลายคนของทหารม้าเสี่ยวกำลังรวมตัวกันเข้าหาเขาดังนั้นเธอจึงเปิดประตูทันทีด้วยออร่าของเธอมองไปที่เย่เฉินนอกประตูและพูดอย่างเย็นชาบอกฉันให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่ส่งผลต่อความคืบหน้า ฉันจะตัดหัวของคนที่รับผิดชอบคนแรกก่อน แม้ว่าซองรูจะยังเด็กแต่เธอก็ปฏิบัติต่อชีวิตมนุษย์เหมือนมัสตาร์ดตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก ไม่ใช่ว่าเธอเกิดมาโหดเหี้ยมแต่เธอรู้ดีว่าตระกูลอู่ถือว่าชีวิตของตระกูลซ่งเป็นมัสตาร์ดมาโดยตลอด ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่เธอบังเอิญได้ยินเกี่ยวกับการฆาตกรรมผู้หญิงที่แต่งงานกับตระกูลอู่ของตระกูลซ่งไม่น้อยกว่า5 ครั้ง คน เหล่านี้ล้วนเป็นผู้อาวุโสของเธอและเหตุผลที่พวกเขาถูกฆ่าโดยตระกูลอู่ก็เป็นเรื่องไกลตัวมากบางคนเพราะพวกเขาไม่สามารถให้กำเนิดเด็กผู้ชายบางคนเพราะพวกเขาแท้งบุตรโดยไม่ได้ตั้งใจบางคนก็รังเกียจสามีของพวกเขาและบางคนถึงกับเสียรูปร่างเพียงเพราะพวกเขาโลภและกินมากขึ้น และตรงกันข้ามกับข้อเท็จจริงที่ว่าตระกูลซ่งถูกตระกูลอู่มองว่าเป็นมัสตาร์ดตระกูลซ่งยังดูถูกผู้หญิงที่พวกเขากำลังมองหาข้างนอกซึ่งแย่กว่าตระกูลอู่ที่ทำกับผู้หญิงในตระกูลซ่งพี่ชายคนโตของซองรู้เมื่อไม่กี่ปีก่อนเข้าสู่ WTO เพื่อปลอมตัวและมองหาผู้หญิงที่เหมาะสมในการสืบพันธุ์เขามีลูกกับผู้หญิงคนหนึ่งก่อนและผู้หญิงคนนั้นพบว่าพี่ชายคนโตมีครอบครัวในเมืองอื่นและพี่ชายคนโตก็ฆ่าเธอโดยตรง ผู้หญิงคนนั้นไม่มีเวลาแม้แต่จะกล่าวหาพี่ชายคนโตแม้แต่คำเดียวเธอถูกพี่ชายคนโตยิงไปแล้วเหตุผลง่ายมากพี่ชายคนโตและตระกูลซ่งไม่สามารถเสี่ยงได้ความตั้งใจเดิมของพวกเขาคือการหาโอกาสที่จะหายตัวไปพร้อมกับเด็กหลังจากที่ผู้หญิงให้กำเนิดเด็กและก่อนที่เด็กจะอายุครบ1 ขวบซองรู้ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมเช่นนี้การฆ่าคนไม่ใช่ภาระทางจิตใจสำหรับเทอมานานแล้วผู้พิทักษ์เซี่ยวกาวาวรี่เหล่านี้ด้อยกว่าสถานะของตระกูลซ่งมากพวกเขาเป็นกลุ่มทาสในบ้านที่เลี้ยงดูโดยสมาคมโพกิ้งโดยธรรมชาติแล้วเธอไม่สนใจชีวิตหรือความตายของคนเหล่านี้เมื่อมีคนยั่วยุตัวเองหรือส่งผลกระทบต่อตัวเองก็ฆ่ามัน เย่เชนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่เห็นใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยออร่าฆาตกรรมใบหน้าที่อ่อนเยาว์รูปลักษณ์และการแต่งกายที่แปลกประหลาดด้วยออร่าฆาตกรรมที่สง่าและนองเลือดมันค่อนข้างน่าตกใจ ซองรู้เห็นว่าเย่เชนไม่ตอบคำถามของเขาภายใน3 วินาทีและน้ำเสียงของเขาก็จริงจังขึ้นเล็กน้อยทันทีจ้องมองเย่เชนด้วยตาทั้งสองข้างและพูดอย่างเฉียบคมถ้าคุณไม่พูดเร็วฉันจะตัดหัวคุณและถามคนนามสกุลหยินเป็นการส่วนตัว เย่เชนตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้มองไปที่สีหน้าฆาตกรรมของซองรู้หัวเราะคิกคักและพูดว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆคืนนี้คุณดื่มที่ไหนฉันเมามากจนอยากตัดหัวพี่ชายของฉัน